คะวะโตอะระหะโตสัมมาพนะอู้เต็มสองหูกูได้แหลม
เพิ่นใบได้เนี่ยใบมีสามเนี่ย
แม่นวะ
แม่น
แต่ว่ากูได้
ตัวใส่บ้านนี่
เอาอย่างใส่
ตัวไหนใส่
กูกำลังสิลงมาจากกุฏิ
อ่ะ
กูเหลียวไปเห็นโถน้ำชา
อ่ะ
กูเอาน้ำชามาลิ้นใส่แก้ว
เออ
ตอนกูลิ้นอยู่เพิ่นท่วงขึ้นอยู่
ว่าจังไง
โยมระวังหก หกสามสามหกหกเก้าสามสามเก้าอาจสิมาอีก
หกกับเก้าอ่ะตัวเดียวกันปีนขึ้นปีนลง
เอออะไรไม่ได้ประกาศบอกพี่น้องเด้อขันผู้ใดทองผู้ใดใส่เด้อขันออกลูกมาเดี๋ยวพากันเชื่อเสลิมเด้อ
อย่างว่าไปทัวทีมอดีตรัฐมนตรีก็ชื่อเฉลิมครับ
แมน
คนที่ได้ดับได้ดีเป็นไงกับเฉลิมกับหลายจะจะไปหาบอกไปทัวร์ปะนะ
เอาซื้อเสลิมเขาวัดบ่ได้ตัว
มันเป็นสิเขาว่าได้เลยนี่
เอาพระเกียรติไหม
แบบใด
บ่เคยได้ยินติ
ไม่อย่าง
เฉลิมพระเกียรติ
โอ้ โอ้ย
โอ้ยลำบากเนี่ยหมด
อันมือนี่กูมาแต่วีแต่เว้น
ไม่อย่างอีก
ห้องน้ำอยู่ทั้งหลัง
เออ
น้ำบ่มีบ่เป็นหยัง
จะไหนจังหวะ
กูก็ปวดท้องเนาะ
เออ
เขากับพากันหิวน้ำไปเข่ากัน
แม่เราว่าว่าหนึ่งอะนะ
ที่
เออเราว่า
เจ็บท้องแห้งพี่น้องกำท้องกูจูกูจูไปห้องน้ำเทิงหายเทิงจมเจ้าของนะกูก็ได้
จมมาไหน
มันเห็ดมาหาแม่มันบ่หูขี่นี่กูว่า พอไปหอดห้องน้ำแทนสิกูสิได้เขาได้ขี่กล้าบ่ได้เข่าอีก
คนมันหลาย
เออ ไปเคาะประตูตักตักตักบักข้างในตะโกนขึ้นมา
ว่า
เออเออคนมีคนมี กูก็ตะโกนใส่ขึ้นคือกัน
ว่าให้เขา
แล้วคนถูกขี่บ่ได้ที่แม่มึงเอ้ยกูว่า
เอาเสียงโตตีเอิน
แม่น
ข้างในเฮ้าได้อยู่เฮ้ย
ไม่ปอบกินเสียงมึงตี
มันที่ยากนะของน้ำมันมีอะนะ
เป็นอย่างอีกที่ห้านี่ก็ได้
มึงแต่ขอขอเซเว่นน่ะนะของน้ำอะนะ
บ้าที่เซเว่นมีห้องน้ำ
มีเซเว่นเซเว่นมีห้องน้ำ
นะ
มีหอดมอเตอร์ไซค์
ว่าไปทั่วไร
กูเข้าไปแล้ว
เขาวางไหน
ไปซื้อเข่ากองหนึ่งมา
เออ
ถามขายมอเตอร์ไซค์ให้กูอีก
ถามว่าจังไหนหมด
เวฟไหมคะ กูก็เลยว่ามีแล้วว่าฉันดอก
อีปอบไปเขาบอกคือคนป่วยนี่เว้ย
ไม่อย่าง
นักแล้วเสียง
มนุษย์เราเกิดมา
แม่นหยังอีก
รักโลภโกรธหลงเป็นสิ่งที่ไม่ดี เรามาสำนึกบุญคุณของหอสละอีผู้มีพระคุณต่อเราด้วยเถิด
สาธุ
มันมาแต่โหนกระซื้อติ
แหม
ด้วยอำนาจของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนง
องค์ต่อพระนิพพานขอให้ถึงดวงแก้วขอให้คาดแคล้วจากมารขอให้พบศาสนาพระศรีอานตลอด
อนาคตการเบื้องหน้าด้วยเถิ
สาธุ
เฮ้ยมึงพากันเล่นดีๆเด้อสองผัวเมียอยู่อุดรพี่เด้อ
มาตะบันผือ
มาจะมันผือดิ
เออข้าเจ้าไล่มาเริ่มไล่มาน้ำเสี่ยงของ
ที่ห้าปอบด้วยน่ะนะ
ป๊อบป๊อบเป็นละอย่ามาได้อีฮาอีฮาได้น้องหญิง
อัพเหรอ
เออ
ท่านพี่
ว่ายังไงน้องหญิง
ทำไมวันนี้คนเยอะจังเลยอ่ะ
เอ้ยมันเก็บบัตรถูกหรือยังไงเนี่ย
นั่นสิ
เห็นไหมเมื่อวานเนี่ย
อะไร
บัตรสองร้อยสี่สิบเนี่ยมีคนไหม
โอ้
เดี๋ยวให้ถามหน่อย
มากันสามคนก็มาถือกันหน่อยเนาะ
ใช่หลัก
พี่ผู้หนึ่งว่าดังแปลภาษาญี่ปุ่น
แม่มึงมาจับกี่เพศไปใช้ละบาท
เรากำลังรายงานชื่อให้ท่านยมพิบาล
เขียนชื่อแรกใคร
โอ้
ชื่อแรกก็ชื่อมึงไง
ไว้
ว่าใหญ่หลอดเนี่ย
ต่อไป
ชื่ออีนั่น
สุดท้าย
กูซื้ออีเวอร์
กู
เออไปด้วยกันมาด้วยกันไปด้วยกันตายด้วยกัน
เอาขอเสียงคนอยากถึงเลขนะ
โอ้ยแม่มึงเฉียวหัวไปเจ๊
ถึงเลข
อีปอบตั้งใจมึงพ่อก็สั่งน้ำพรโอ้ยลองเข้าหน่อยไฟซื้อจะบาทก่อน
ไม่เอา
เป็นแค่ไหนพ่อผู้อยู่ข้างนอกขอมาเด้ออดซ่อนอดซ่อนห้องน้ำ
ออกซ่อนที่ไหน
ตลาดเจริญศรีที่นี่
ว้าว
ตลาดตลาดเมี่ยงทอง
เออเมืองทองเจริญศรี
โอ้คนละทันสมัยเว้ย
แบบไหนเว้ย
โอ้ยระบบของตอนนี้ดีกูดีว่าถ้ากูเขอมานั่งปุ๊บเออกดปุ๊บประตูพอไปห้องเลขอีหลอดอีหาเมือกไอ้ฉี่ก้อนทอแฉนเนี่ยล้างจะได้กระล้างพอลงเอออีตาลายให้ศูนย์หลังกูก็ฮือแขนเสียคือนั่นที
ไม่ได้ไหนบ้านนี่
เออก็ยองยองยองพอคักแกก็หนุ่มหนุ่มดมเบิ้งคือสิเป็นฉี่ผู้เฒ่าวะบ้านนี่ก็ถอกน้ำล้างลงเอ้ยบ่เหลียวหอดตอนว่าชีพมึงวะอันท่านกลุ่มพม่ามาบ่นี่
ไปกูเอ้ยแต่กลุ่มพม่าเพิ่นก็มาคือกัน
เออมาหลายโผด
มาหลายมาหลาย
แม่ยกแม่ยก
ไทบ้านแข้งมาบ่ไทบ้านแข้งมาบ่เออแสดงว่ามาอยู่
ปัดสู
เออ
เออมาเบิด
เออ
โอ้ผู้ใดซื้อพัดเนี่ยเอายกพัดขึ้นเดี๋ยวบอสโจแจกรางวัลคนละหนึ่งหมื่น
โอ้โห
เอายกขึ้นดีไปดีมาดีไปดีมา
โอ้ยโลกก็เป็นบ้าน้ำมันนอหันน่ะ
เอา
เอาขอเสียงคนที่ได้เงินดิจิตอลเนี่ย
ดิจิตอลขีแตกตัวกูสองปีแล้ว บอกยังไหน นี่มา
โอ้โห
โอ้เป็นอย่างอีก ยังอีก
แม่มึงน้ำท่วมผีหน้ามึงมีหมองอยู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาก่อนกูเอาเงินก่อน
โอ้ยเอารอด
เอาโลดพ้นไม่จิตมาท่านน้ำตัวนั่นน่ะ
ว่ามึงมาคือกูว่า
แนวไหน
นี่อีที่สองเนี่ย
เป็นหยัง
อีห้านี่ย่างเขาบ้านหมาบ่เฮาเด้เนี่ย
มันเป็นหยัง
มันเห็นเนี่ยอ้าปากข้างเอสเวอยู่เนี่ย
มันเป็นหยังละมา
มันตัดสินใจพอถึงว่ากูสิเฮาหรือสิหอนเนาะ
เว้ย
หยัง
มึงจำกูได้ไหมไอ้หมอ
เอาแม่นไผ่เลยอีแพ้
มึงเจ๋ดิ
โอ้จับได้แล้ว
มึงเอาเงินมาใช้กูเนี่ย มึงยืมเงินกูไปมึงใช้ไป
โอ้ยกูก็ใช่เบิร์ตมือกูมากพุ่นละเนาะ
มันบ่แม่นแต่ชาม เงินหมื่นหนึ่งมึงเอาให้กูแต่มึงใช้หรือยัง
กายางว่ากูใส่เบิร์ดแล้ว กูจะเอาเงียกอีห้านี่ออกตืมแฉวซะว่าหือ
มึงใช้กูตอนไหน
มันว่าแม่นเดี๋ยวความหมายว่ามึงยืมมันไปมือหนึงน่ะมึงใช้มันหรือยัง
มึงถามกูมึงเคยไหนจะแจบอกอีเจ๋
เออ
มึงเคยแล้วกูถึงอายคนบ่
อ่าน
มึงถามหาแม่มึงตี โอ้ยปลอบเนี่ย
โอ้
ใช่หลักเอา
เออจดจดฐานนี้มันไว้
ใช่หลัก
จดไว้จดฐานนี้มันไว้
สวัสดีค่ะบอสโจ
เอาอีห่านี่มันจัก
เอาบอสโจจะไหนจะมาวันแต่เอาอยู่ในอยู่ใน ยูทูบก็จะบอกใครอึ้งลืมจังที
อีมันบ่แม่นบอโจ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้ผู้ใด
พ่อใหญ่หยุดโคศกแหม
ผมพยายุทธ
โอ้ยกับเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะ
โทษอะไร จากหลังเบื้องล่าสีดีให้
นี่ว่าหนึ่งท่านร่องพ่วงกับยางเขามาบอกว่าโกรธเขาเจ้าเสียเขาเจ้ามาแกล้งความไว้นี่
อันนี้หัวมกกุดข่อย เมื่อวานนี่ข่อยไปยืนอยุคข้างท่านสอสอผู้นึงท่วงพอดี
ฮะท่านสสไทยท่านสส
สสมาสิ
สังกะสีนี่แหม่
โอ้ย
คนใหม่ข่อยว่าสั่น
คือได้ยินข่าวว่ามีเกมอีหยังก่อนชิงรางวัลกัน
มีเกมเล่นโชว์เอาน้องเอมี่มาลูกมาเออพอดีมาทดสอบมันสมองกัน เป็นเกมบอกใบ้ทายคำนะครับคนหนึ่งใบ้คนหนึ่งทาย
เกมนี่